แพทย์หญิงณหทัย ฉัตรสิงห์ อายุรแพทย์โรคหัวใจ โรงพยาบาลนวเวชค่ะ หัวใจนะคะเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆค่ะ แล้วก็จะเห็นว่าหัวใจเนี่ยไม่มีเวลาได้พักเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยหัวใจก็จะเริ่มเสื่อมลง จะเห็นว่าอัตราการเสียชีวิตจากโรคหัวใจเนี่ยนับเป็นอันดับต้นๆในประเทศแล้วก็ต่างประเทศมาโดยตลอดนะคะ ดังนั้นเนี่ยการตรวจสุขภาพหัวใจเนี่ยจึงจำเป็นมากนะคะ เพื่อให้ค้นพบปัจจัยเสี่ยงแล้วก็พบโรคหัวใจได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นนะคะ ก่อนที่จะมีอาการรุนแรงค่ะ การตรวจสุขภาพหัวใจนะคะ ถ้าเป็นเครื่องมือแรกนะคะ ก็คือการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะคะ หรือว่าเราเรียกกันว่า อี เค จี หรือว่า อี ซี จี นะคะ เป็นการตรวจคัดกรองที่ง่ายมาก แล้วก็ไม่มีความเจ็บปวดนะคะ สะดวกรวดเร็วมาก ใช้เวลาแค่ประมาณสัก ห้า นาทีนะคะ ก็จะมีการติดแผ่นที่หน้าอกนะคะ เป็นอิเล็กโทรดที่หน้าอก แล้วก็เครื่องเนี่ยจะอ่านมาเป็นกราฟของหัวใจนะคะ ซึ่งการตรวจชนิดเนี่ยสามารถบอกอัตราการเต้นของหัวใจ สามารถบอกหัวใจที่เต้นผิดจังหวะบางชนิดนะคะ แล้วก็บอกเส้นเลือดหัวใจที่ตีบ หรือว่าลักษณะโครงสร้างหัวใจที่ผิดปกติได้ด้วยค่ะ การเดินสายพานเนี่ยหรือเรียกย่อๆว่า อี เอส ที นะคะ เป็น Exercise Stress Test นะคะ ก็วิธีการตรวจเนี่ยก็คือให้ผู้ตรวจเนี่ยออกกำลังกายนะคะ แล้วก็จะติดคลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยเหมือนคลื่นไฟฟ้าหัวใจปกตินะคะ แล้วก็เราจะประเมินสมรรถภาพของหัวใจนะคะ ความแข็งแรงของคนที่มาตรวจนะคะ ดูเส้นเลือดหัวใจตีบนะคะ ดูการเต้นผิดจังหวะระหว่างที่ออกกำลังกาย หรือว่าแม้แต่จะสามารถบอกความดันโลหิตสูงระหว่างที่ออกกำลังกายที่อาจจะเป็นข้อห้ามของการออกกำลังกายได้ด้วยค่ะการตรวจคลื่นเสียงสะท้อนหัวใจนะคะ หรือว่า Echocardiogram นะคะ เป็นการตรวจโดยใช้คลื่นเสียงนะคะ เพื่อดูการทำงานของหัวใจ เราจะเห็นลักษณะหัวใจ ขนาดหัวใจ การบีบตัว การคลายตัว ลิ้นหัวใจ แล้วก็เยื่อหุ้มหัวใจนะคะ โดยการตรวจเนี่ยใช้เวลาสั้นๆนะคะ แค่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ไม่มีอันตราย แล้วก็ไม่มีความเจ็บปวดอะไรเลยค่ะ การตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะคะ เพื่อดูแคลเซียมในผนังของเส้นเลือดหัวใจเนี่ยเป็นการตรวจวิธีใหม่นะคะ ซึ่งการตรวจอันนี้เนี่ยทำได้ง่ายนะคะ ใช้เวลาทำน่าจะแค่ประมาณสัก สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็ไม่ต้องอดอาหาร ไม่ต้องเจาะเลือด ไม่ต้องฉีดสารทึบรังสีนะคะ อาจจะใช้ปริมาณรังสี แต่ว่าใช้ปริมาณรังสีแค่น้อยมากนะคะ หลักการเนี่ยก็คือว่าถ้าเส้นเลือดหัวใจเราเริ่มมีความเสื่อมนะคะ ถ้าเริ่มมีความเสื่อมเนี่ยมันจะเกิดการอักเสบนะคะ พออักเสบปุ๊บหายแล้วก็กลายเป็นแผลเป็นที่เรียกว่าแคลเซียมนะคะ ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่มีแคลเซียมเลยในเส้นเลือดหัวใจ แสดงว่าเรายังไม่มีความเสื่อมในเส้นเลือดหัวใจนะคะ คนที่ไม่มีแคลเซียมเลยเนี่ยมีโอกาสเสียชีวิตจากโรคหัวใจเนี่ยน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใน สิบ ปีนะคะ ซึ่งถือว่าน้อยมากดังนั้นการตรวจเนี่ยก็จะใช้ตรวจในคนที่มีความเสี่ยงกับโรคหัวใจ ที่เราจะใช้ดูว่าจำเป็นที่จะต้องรักษาหรือป้องกันโรคหัวใจหรือเปล่าค่ะ โรคหัวใจนะคะเป็นโรคที่สามารถป้องกันแล้วก็รักษาได้นะคะ การป้องกันโรคหัวใจเนี่ยก็คือการดูแลสุขภาพนะคะ ตั้งแต่ทานอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ ลดบุหรี่ แล้วก็ยังต้องพยายามควบคุมโรคที่เป็นปัจจัยเสี่ยงของโรคหัวใจนะคะ เช่นเบาหวาน ความดัน ไขมันนะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยโรคหัวใจเนี่ยรักษาได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามาตรวจสุขภาพก่อน ก่อนที่จะมีอาการรุนแรงเนี่ยก็เราก็จะสามารถดูแลหัวใจเราเนี่ยให้แข็งแรงไปนานๆเลยค่ะ